สวัสดีทุกท่านนะ ผมอยู่ที่จุดประชาสัมพันธ์ของตลาดน้ำวัดปีกาวัดปานประสิทธารามนะครับ บางบ่อสมุทรปราการเรานะฮะเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์มาเที่ยวกันได้เลย สวัสดีท่านผู้ชมครับ
จ้า
สวัสดีพี่นันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จุดประชาสัมพันธ์ของตลาดเราเราจะพบกับพี่นันอยู่ตรงนี้ ไม่รู้อะไรถามพี่นัน
จ้า
แต่ special ของร้านคืออะไร ร้านเราจะเป็นร้านขายของฝากรวมกระทั่งอีกาที่อยู่บนมือผม
ค่ะ สัญลักษณ์ของตลาด
สัญลักษณ์ของเนี่ยตลาดน้ำวัดปีกาเรา ตัวนี้กี่ร้อยครับ
เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
เดี๋ยวผมจะซื้อหนึ่งตัวเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ เอาขายของก่อนเลยอันนี้
จ้าได้
ลูกค้าจริงๆนะ
สิบบาทจ้า
สิบบาทเอง
อ่าจะชูสิบบาท
โอ้ยถูกถูก โอ้มีทุกอย่างอะนะกระเทียมกระเทียมเนี่ยเท่าไหร่ครับพี่นัน
มีทุก เก้าสิบค่ะ
เบสิก
ค่ะ
น้ำผึ้งเกสรอะไรมีหมดแม้กระทั่ง
หมด
แก้วถุงอ่ะเอาเลย ถุงเราก็จำหน่ายอยู่นี่เพราะว่าร้านของเราเป็นร้านของวัด
วัด
ถูกต้องไหมครับ
ค่ะใช่จ้ะ
ของฝากที่อยู่ในร้านเนี่ยท่านสามารถซื้อไปได้เลย
จ้ะ
นะยันกะปิแม้กระทั่งสิ่งที่อยู่ในมือพี่นันคืออะไรครับ
จันก็นี้ค่ะเป็นแก้วน้ำนะคะอ่าอันนี้เขาเรียกเยติค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นกระบอกไม้ไผ่นะคะที่เราทำมาเนี่ยกระบอกไม้ไผ่ทั้งคู่ค่ะ
ครับ วัสดุจากธรรมชาติเราจะเน้นของจากธรรมชาติเลยแม้กระทั่งร้านค้าทั่วไปเนี่ย
ธรรมชาติ ใช่จ้ะ ค่ะ
นะฮะก็จะเป็นพวกแก้วกระดาษ
ดาด
คือจะเป็นของที่สามารถรีไซเคิลได้นั่นแหละ
ได้ใช่ค่ะ
อ๋อแม้กระทั่งน้ำผลไม้ปั่นของเรามีไหมครับ
มีค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวให้ตากล้องดูว่าร้านพี่นันเขาขายอะไรบ้างเนี่ยของเล็กๆน้อยๆของติดไม้ติดมือกลับบ้านได้เสื้อผ้าสวยๆมีไหมครับร้านเรา
<laughs> มือใช่ใช่อ่ะใช่ มีค่ะเป็น
ก็มีเหมือนกัน
พี่ไม่ได้ไปรับนะคะพี่ก็จะทำมาแบบเย็บมาเองมาทำแบบของมีหนึ่งเดียวในใน ในประเทศไทย
อ๋อ คือเรื่องของเรื่องหนึ่งเดียวในโลกเพราะเรา handmade
<laughs> ใช่ค่ะจะเป็นงานมืออะไรเนี่ยพี่จะเป็นของที่พี่ทำมาน่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่ร้านค้าทั่วไปจะเอาพืชผักอะไรก็เป็นพืชผักสวนครัวที่ปลูกเอง
ใช
รวมมาทั้งของพี่นันก็ของพี่นันก็ทำเอง
่ ใช่จ้ะ
อ๋อ
ที่เราจะไม่ไปรับเขามาไม่งั้นเราขายถูกไม่ได้ไง
อ๋อมีหน้าล่ะผมถือว่าขายถูกทุกร้านเลย
ใช่
นะฮะเจ็ดสิบเก้าบาทเดี๋ยวผมซื้อจริงๆเพราะว่ามันเป็นของแบบว่าปีกกาไง
ใช่ค่ะเป็นสัญลักษณ์ของตลาดค่ะ
นี่คืออีกา เออเลิศมากเลยนะครับพี่นันครับตลาดน้ำ วัดปีกกาเรา มีวันหยุดไหมครับ
มีวันหยุดไม่มีค่ะ
ก็เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
เปิด อะไรค่ะแล้วเราจะเปิดเป็นพิเศษเลยนะอย่างเช่นสงกรานต์หรือว่าวันเข้าพรรษาวันออกพรรษาที่วัดมีงานเราก็จะเปิดเสริมด้วยค่ะ
อ๋อแล้วตลาดเราเปิดปิดกี่โมงครับ
ปิดอ่าเปิดสามโมงเช้านะคะปิดสี่โมงเย็นค่ะ
มาเที่ยวกันได้เลยนะครับของกินนะครับของฝากมากมายที่นั่งให้รับประทานอาหารเพียบ
อ่า ใช่ เพียบ
วันไหนมีมวยทะเลครับ
วันอาทิตย์ค่ะเที่ยงตรงค่ะ
หนึ่งชั่วโมงแห่งความมันท่านมาดูได้เลยนะครับเออพี่นันถามนี่คลองที่อยู่ด้านหน้าเรานี่คลองอะไรครับ
ใช่ คลองบ้านปีกาค่ะ
อ๋อ ไอจุดที่เรารับประทานอาหารเขาจะอยู่ริมคลองเพราะฉะนั้นท่านจะชมวิถีธรรมชาติสวยๆได้เลย
ใช่ ใช่จ้ะ
นะครับอ่ะพี่นันครับท้ายที่สุดนี้ฝากตลาดน้ำวัดปีกาเราหน่อย
ค่ะก็ขออยากจะฝากตลาดน้ำปีกานะคะถ้าท่านหาอาหารที่ไหนอร่อยอร่อยแล้วถูกๆไม่ได้เชิญที่ตลาดน้ำปีกาหลวงพ่อปานองค์ใหญ่นะคะ
เสร็จแล้วก็ทำบุญต่อได้เลย
ใช่ค่ะ
ที่นี่เรื่องราวดีๆมากมายไปชมย้อนหลังในรายการผมได้เลยยังไงขอให้วัดเรามีคนมาเที่ยวเยอะๆนะครับ
จ้ะ จ้าสาธุค่ะ
ต่อให้ผมไม่ต้องอวยพรคนก็มาเที่ยวบานอยู่แล้ว
ค่ะ
ท่านดู พ่อค้าแม่ค้าทำยังไม่หยุด
ค่ะ
อาฝากไว้ด้วยนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ
ค่ะ
Amazing สมุทรปราการแล้วนั่นเองนะครับนะ
จ้ะ อืม
ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้ฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์
ค่ะ
CHANAVEE มา
ค่ะค่ะ
ผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับพี่นันจบอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะจบที่ตลาดน้ำปีกาหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ค่ะ
วัดปานประสิทธารามคลองด่านบางบ่อสมุทรปราการแล้วนั่นเอง
วัดสุทธาราม จ้ะ ค่ะ
มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวดีๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันมาแล้วสิครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ชอบจริงๆอ่ะโดนหนึ่งตัวแน่นอน
ขอขอบพระคุณศรีพันธ์กรุ๊ปการบัญชี เอส เค แอร์ แอนด์ เซอร์วิส ตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ หลวงพี่ปอพระประหลัดพรหมพจน์ชยธรรมโม สุขคิริคาเฟ่ แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสุขสวัสดิ์ นานหยวนบะหมี่เกี๊ยวกุ้งสาขาพระประแดง แม่แบนขนมไทยบางกระบัว จ๊ะเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว แม่ติ๋มปลาสดหน้าเทศบาล ช่างอเล็กรีโนเวท ยี่สิบสี่ยำแซ่บ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง สมายเซฟประกันภัย ขนมบ้านใบบุญ บ้านโรงไม้คาเนลฟรอนต์ โกปะคะสาขาพระประแดง ร้านแว่นตาเบนซ์ออปติก เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ น้ำบ๊วยหน้าอำเภอ สดชื่นบ้านกระต่าย คอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่ ย่าจันถั่วกวน ฉ่ำเพชรหึง ซินเต็กไลท์ กินหมูกระทะแอทสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปด ฮาวาซักแห้ง และเมี่ยงคำสูตรโบราณบายแลบบิดคิว